สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของ What If ดีกว่านะครับ ตัวอย่าง What If เนี่ยก็ได้ออกกันมา พร้อมๆกับตัวอย่างอันอื่นนั่นแหละ แต่เรานะครับผมทำวิเคราะห์ตัวอย่างอันอื่นมาก่อนนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็อยากจะถือโอกาสนะครับไหนๆโลกิก็ทำไปแล้ว Falcon and Winter Soldier ก็ทำไปแล้วนะครับผม WandaVision ก็ทำไปแล้วครับ วันนี้ก็ถึงคิวของ What If กันบ้างดีกว่านะครับ แม้ว่าซีรีส์เรื่องนี้นั้นจะไม่ใช่ซีรีส์คนแสดงเป็นแอนิเมชันเนี่ยแต่บอกไว้เลยว่าความน่าดูอ่ะมันก็มีไม่แพ้กับเวอร์ชันคนแสดงเลยนะครับ เผลอๆจะน่าดูกว่าด้วยซ้ำไป เพราะว่ามันเป็นการเอา situation เอาเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นใน MCU เนี่ยมาคิดใหม่ว่าถ้ามันไม่ได้เป็นแบบนี้มันเปลี่ยนไปนิดนึง แล้วถ้าทุกอย่างเนี่ยมันถูกเปลี่ยนให้ไปอีกเส้นทางหนึ่งเลยเนี่ยจะมีผลลัพธ์ออกมาเป็นเช่นไรนะครับ แล้วแบบว่ามันจะเป็นเรื่องย่อยๆๆๆไปอีกหลายๆอันเนี่ยคือมีหลายตอนมากๆเลยโคตรน่าดูนะครับผมมันเป็นความเป็นจริงที่ไม่สิ้นสุดครับ ซึ่งเราจะได้ดูไอซีรีส์เนี้ยจริงๆ น่าจะช่วงประมาณฤดูร้อนปี 2021 นะครับผมก็คงต้องรอกันอีกสักพักหนึ่งเลยแหละครับ แต่ตัวอย่างมาเนี่ยสุดแจ๋วเลยครับผมแล้วที่สำคัญเนี่ยนอกจากจะเป็นตัวละครจาก MCU ที่เราคุ้นเคยแล้วว่ามันยังเป็นคนพากย์เสียงที่เป็นตัวละครนั้นจริงๆ มาพากย์ด้วยครับ อย่างทีชาร่าเองอ่ะแชดวิกโบสแมนก็ได้พากย์เอาไว้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ดูแบบความรู้สึกเสียงที่มันคุ้นเคยเลย ไม่ได้แบบว่าเป็นเสียงคนใหม่อะไรใหม่ เรามาเริ่มดูจุดน่าสนใจกันทีละจุดเลยดีกว่าครับ เปิดฉากตัวอย่างมาเนี่ยนะครับผมเราจะได้ยินเสียงของอูอาตูกำลังบรรยาย แล้วก็จะเป็นภาพเหตุการณ์ของจักรวาลที่เป็นจักรวาลไม่ใช่จักรวาลหลัก เป็นเหตุการณ์ที่แตกต่างออกไปสลับไปสลับมาถูกไหมล่ะครับ ก็จะมีฉากของการค้นพบ Captain America ฉากการโผล่มาของ Star-Lord แล้วก็ฉากการใช้ Eye of Agamotto หรือว่า Time Stone ถูกไหม โดยเสียงที่บรรยายนี้นะครับผมจะเป็นเสียงของตัวละครที่มีชื่อว่าอูอาตูครับ อูอาตูเนี่ยนะครับผมเป็น Watcher ครับผมซึ่ง Watcher เนี่ยคือคนที่เคยปรากฏตัวออกมาแล้วนะครับ ในตอนที่มานั่งอยู่กับสแตนลีย์เป็นชายหัวโล้นๆตัวใหญ่ๆนั่นแหละ โดย Watcher เนี่ยนะครับผมมีหน้าที่ในการเฝ้าดูสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในจักรวาล ซึ่งในแต่ละพหุจักรวาลเนี่ยก็จะมี Watcher อยู่คนหนึ่งครับ คอยดูเหตุการณ์ทุกสรรพสิ่งนะครับผมเป็นผู้ดูอย่างเดียว ซึ่งไอซีรีส์ What If เนี่ยจริงๆนะมันก็เอา reference มาจาก comic นั่นแหละครับ เพราะว่าใน comic ก็จะมีซีรีส์ What If อย่างนี้อยู่เสมอเลย เช่นสมมุติเราเกิดอีเวนต์ Civil War ขึ้นมาใน comic ครับ ก็จะมีอีเวนต์ที่ว่า What If Civil War Never End นะครับผมก็คือในการ์ตูนสายหลักเนี่ยนะครับจักรวาลหลักอะ Civil War มันจบไปแล้ว แต่ในสายเสริมเนี่ยนะครับผมมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้า Civil War ไม่เคยจบลงสู้กันไปต่อเรื่อยๆ อะไรแบบนี้ก็จะเป็นเรื่องแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทีนี้เรามาย้อนดูจุดที่มันโผล่มาดีกว่า ในเวอร์ชั่นของ What If นะครับ คนที่เป็นคนไปเจอกัปตันอเมริกาคือนิกฟิวรี่แต่ในเวอร์ชันจริงไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นจุดที่แตกต่างออกไป แต่ถ้าถามว่าตอนนี้นั้นจะใช่ตอนที่เพ็กกี้คาร์เทอร์นะครับผมกลายเป็นกัปตันอเมริกาไหมแล้วก็ใช้ชื่อกัปตันบริเตนไม่ใช่นะครับ เพราะว่าโล่ของเพ็กกี้นะครับผมจะเป็นธงยูเนียนแจ็คอยู่ตรงกลาง แต่อันนี้เป็นโล่ของกัปตันเลย เพราะฉะนั้นนะครับผมอันนี้จะไปอยู่ในตอนที่กัปตันอเมริกาเป็นซอมบี้ครับจากนั้นนะครับผมต่อกันเลยดีกว่าครับฉากต่อมาเป็นฉากที่ Star-Lord เปิดประตูออกมา ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นฉากที่บุกไปชิง Power Stone นั่นแหละครับผมแต่ Star-Lord คนนี้นะครับคือตัวของทีชาร่าไม่ใช่ตัวของปีเตอร์ควิลครับต่อจากนั้นนะครับผมก็ไปที่ฉากการใช้ Eye of Agamotto กันเลย ก็เป็นของ Doctor Strange นั่นแหละไม่ได้มีอะไรน่าสนใจไปกว่านั้นเลยนะครับผมเดี๋ยวค่อยดูกันต่อว่ามันจะมีอะไรน่าสนใจต่อมา ไปดูกันต่อเลย ต่อมานะครับผมก็จะฉากนิกฟิวรี่ผมมาแป๊บหนึ่งครับแล้วก็เป็นจอเป็นตัวของ Iron Man แล้วก็เป็นตัวของทีชาร่าครับซึ่งตัวของจอกับ Iron Man เนี่ยน่าจะอยู่ใน episode เดียวกันนะครับผมหรือไม่ตัวของ Iron Man เนี่ยก็น่าจะอยู่ใน episode Captain America เป็นซอมบี้นะครับส่วนทีชาร่านะครับผมก็คือฉากที่ไปเอา Power Stone นั่นแหละแค่ปลดหน้ากากออกมาให้เราได้เห็นว่าหน้าของ Star-Lord ไม่ใช่ Peter Quill แล้วจากนั้นก็จะเข้าสู่หน้าแบบเปิดของ Marvel Studio ครับซึ่งในคราวนี้เนี่ยพอมันเป็น What If ก็จะเป็นเหมือนเงาเป็นรูปของ The Watcher อยู่ข้างหลังครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็จะเปิดมาด้วยการฉีดเซรั่มให้กับตัวของเพ็กกี้คาร์เทอร์และกลายเป็นกัปตันบริเตนนะครับผมออกมาทำงานนะครับก็เรียกได้ว่าออกมาอย่างสง่างามมากๆเลยในยุคสงครามโลกครั้งที่1นะครับผมซึ่งฉากต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเธอโชว์ใช้พลังนั่นแหละแต่จุดที่ต่างจากการเป็นกัปตันอเมริกานะครับผมพอเป็นกัปตันบริเตนแล้วเนี่ยตัวของเธอไม่ได้ใส่หน้ากากครับแล้วก็จะมีฉากที่เธอเนี่ยโชว์พลังดันรถนะครับผมด้วยโล่ของเธอเนี่ยรถวิ่งมา เอาตัวไปขวางแล้วก็เอาโล่ดันรถโอ้โหหงายขึ้นไปเลยนะครับแล้วจากนั้นก็จะมีฉากที่ตัวของยอนดูเนี่ยไปรับตัวของทีชาร่ามานะครับแทนที่จะไปรับพีเตอร์ควิลเนี่ยนะครับผมน่าจะรับผิดมากลายเป็นรับตัวของทีชาร่ามาแทนครับผมแล้วต่อจากนั้นเหตุการณ์ก็จะตัดกลับมาที่ฉากของตอนกัปตันบริเตนนะครับที่เราจะได้เห็นเลยว่านอกจากตัวของกัปตันบริเตนเองแล้วเนี่ยนะครับจะมีพลังแล้วตัวของเธอยังมีคู่หูอีกด้วยเป็นเหมือน Ironman ยุคโบราณนะครับและเหตุการณ์ของเราเนี่ยก็ตัดไปที่หน้าของ Winter Soldier นะครับผมซึ่งน่าจะอยู่ในตอนซอมบี้แล้วก็เป็นหน้าของ Doctor Strange ซึ่งน่าจะอยู่ในตอนของตัวเอง แต่จุดที่น่าสนใจจริงๆมันคือฉากต่อไปนะครับผมฉากที่โลกินะครับได้นำทหารแอสการ์ดเดินเข้ามาใน UN นะครับเตรียมที่จะแถลงการนั่นหมายความว่าอะไรครับจะมีตอนที่ Thor นะครับผมได้ตายลงแล้วโลกินะครับผมได้กลายเป็นราชาแห่งแอสการ์ดซึ่งน่าจะเป็นตอนที่ฮอกอายเนี่ยนะครับได้ตัดสินใจยิง Thor ไปในตอนที่ Thor เนี่ยบุกเข้ามาในตึกของชิลนะครับผมที่เอามาล้อมตัวของค้อนโยเนียที่ตกลงมาในภาคแรกครับในภาคแรกเนี่ยฮอกอายก็ง้างธนูแล้วเตรียมที่จะยิง Thor แต่เขาได้หยุดเอาไว้ก่อนนะครับผมซึ่ง ถ้าเป็นใน What If เนี่ยก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ฮอคอายตัดสินใจยิงตัวของตอออกไปและตอก็ได้ตายลงทำให้โลกิได้สืบอำนาจแทนครับแล้วก็เข้ามายึดครองโลก แล้วก็เนี่ยได้พากองทัพเข้ามาคุยกับผู้นำโลกใน UN และจากนั้นนะครับผมเราก็จะได้เห็นกับสตีฟโรเจอร์ที่น่าจะเป็นคู่หูคนใหม่ของกัปตันบริเตนนั่นแหละครับตัวของเขาก็จะดูผอมกระหล่องไปหน่อยๆนะครับผมไม่ได้ดูแบบกล้ามบึกอะไรขนาดนั้น แล้วเราก็จะได้เห็นหน้าของทีชาร่าโผล่มาเสี้ยววินาทีหนึ่งซึ่งไม่ได้มีความหมายอะไรเลย แล้วจากนั้นนะครับผมก็จะเป็นฉากนิกฟิวรี่พร้อมกับบอดี้การ์ดเนี่ยอาวุธครบมือเลยครับกำลังเล็งที่บางสิ่งบางอย่างอยู่ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นตอนโลกิกับตอนั่นแหละครับแต่จะเป็นอะไรก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแล้วจากนั้นก็จะเป็นฉากที่ใครบางคนเนี่ยเดินเข้ามาในสถานที่ที่เป็นเหมือนแบบว่า แบบห้องสมุดเวทมนต์อะไรประมาณนี้ผมก็ยังตอบไม่ได้นะว่ามันคือที่ไหน แต่น่าจะเป็นห้องสมุดเวทมนต์นั่นแหละแล้วก็จะได้เห็นฉากของหน้าของอูอาตูโผล่มา จากนั้นเราก็จะได้เห็นว่าตัวของกัปตันเนี่ยบริเตนเนี่ยนะครับผมจะได้เดินทางคู่กับตัวของสตีฟโรเจอร์ซึ่งสตีฟโรเจอร์เนี่ยจะขับชุด Ironman ยุคโบราณแล้วเราก็จะได้เห็นด็อกเตอร์สเตรนนะครับผมกำลังอ่านหนังสือในห้องสมุดเวทมนต์อยู่นะครับแล้วเราก็จะได้เห็นฉากกัปตันกับตัวของเพ็กกี้ตกหลุมรักกันพร้อมกับสตาร์ลอร์ดนะครับผมเดินทางไปที่โนแวร์ครับแล้วก็จะเป็นฉากที่ฮอคอายเนี่ยง้างธนูยิงตัวของตอพร้อมกับการโผล่มาของคอลเลกเตอร์ซึ่งน่าจะโผล่มาในฉากของทีชาร่านั่นแหละกัปตันมาเวลเองก็จะมีซีนออกมาด้วยเช่นกันนะครับผมแต่เรายังไม่รู้จริงๆว่าจะโผล่มาออกจากไหน Ironman เองเนี่ยก็มีซีนกับเขาเหมือนกันนะครับผมแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะโผล่มาในตอนไหนแบบแน่ชัดนะครับต่อจากนั้นก็จะเป็นกัปตันบริเตนฉากมาแวบๆนะครับผมบุกไปโจมตีอะไรแบบนี้ ซึ่งก็นำทหารไปเหมือนกับของ Captain America เลยนะครับแค่เปลี่ยนจากหน้าตาเป็นเพ็กกี้คาร์เทอร์เท่านั้นเอง เป็นฉากที่ตอนะครับผมพยายามจะลอบเข้ามาในตึกของชิลเพื่อที่จะดึงค้อนออกไป ซึ่งตอนในตอนนั้นก็อย่างที่เราได้เห็นนะครับว่าใส่ชุดเป็นคนธรรมดาไร้พลังนะครับเป็นแค่คนธรรมดาเท่านั้น แล้วก็เป็นฉากที่ด็อกเตอร์สเตรนนะครับผมได้อยู่กับใครบางคนเนี่ยแล้วก็ใช้พลังออกมา ซึ่งน่าจะเป็นพาเมอร์นะครับผมอันนี้ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงกันแน่เดี๋ยวค่อยรอไปวิเคราะห์กันอีกที แล้วก็จะเป็นการปรากฏตัวออกมาของกัปตันเวอร์ชันซอมบี้ซึ่งได้โยนโล่เข้ามาใส่ตัวของ Winter Soldier แล้ว Winter Soldier ก็จับโล่แล้วก็โยนกลับไปได้นะครับแล้วตัวของไอ้โลโก้ What If ก็จะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับแล้วจากนั้นก็จะเป็นฉากแบบตัวของทีชาร่าเนี่ยนะครับผมโผล่มาแล้วก็จะมีด็อกเตอร์สเตรนด้านมืดโผล่มาด้วยนะครับจะเกิดอะไรขึ้นถ้าด็อกเตอร์สเตรนกลายเป็นคนเลวครับและต้องมาสู้กับด็อกเตอร์สเตรนร่างดีเป็นด็อกเตอร์สเตรนสองคนสู้กันเองโอ้โหบอกเลยโคตรโคตรเท่นะครับและตัวของ What If ก็ได้จบลงเท่านี้เลยครับผมซึ่งเราจะสรุปออกมาเป็นไทม์ไลน์เป็นเรื่องๆให้ทุกคนเห็นกันก็แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเรามาพูดอันนี้แบบทีละนิดทีละหน่อยเนี่ยมันจะงงเอาได้นะครับผมมันดูแบบถูกไหมมันจะดูแบบประติดประต่ออะไรไม่ได้เลยนะครับเอาตอนแรกง่ายๆกันก่อนเลยนะครับผมก็คือ 1 ครับตอนที่ตัวของ Captain America เนี่ยนะครับผมเปลี่ยนจากตัวของสตีฟโรเจอร์กลายเป็นเพ็กกี้คาร์เทอร์ครับและตัวของสตีฟโรเจอร์เองก็กลายมาเป็น Ironman ยุคโบราณยุคสงครามโลกครั้งที่ 1 แล้วก็ปฏิบัติภารกิจมาร่วมกันครับต่อจากนั้นนะครับผม What if scenario ที่2นะครับผมก็คือถ้าเกิด Captain America กลายเป็นซอมบี้นะครับจะเป็นยังไงครับซึ่งอันนี้ยังไม่มีข้อมูลอะไรนอกจากนั้นเลยต่อจากนั้นนะครับผม ถ้าด็อกเตอร์สเตรนจ์กลายเป็นคนเลวร่างหนึ่งแหละครับ จะมีด็อกเตอร์สเตรนจ์ตัวเลวมาสู้กับด็อกเตอร์สเตรนจ์ตัวดี ซึ่งอันเนี้ยยังไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดจากอะไรนะครับผมก็เป็นอีกอันหนึ่งครับ ก็เท่ากับว่าตอนนี้มี 3 อันแล้วเนาะ จากนั้นก็จะมีตัวของ Star-Lord จากไม่ใช่ปีเตอร์ควิลกลายเป็นทีชาร่าแทนนะครับ ก็จะออกผจญภัยในอวกาศไปนะครับผมยอนดูเนี่ยน่าจะลักพาตัวเด็กมาผิดคน ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็น 4 เรื่องแล้วครับ จากนั้นก็จะมีโลกินะครับผมโลกิได้กลายเป็นราชาแห่งแอสการ์ดและธอร์ได้ถูกฮอกอายฆ่าตายในวันที่เขาพยายามบุกเข้ามาชิงค้อนออกไปเป็นเรื่องที่ 5 ครับ และจริงๆเนี่ยน่าจะมีตอนของโทนี่สตาร์กอีกตอนหนึ่งนะครับผมแต่เราแค่ยังไม่รู้เนื้อเรื่องอะไรในนั้นเลยว่ามันสรุปเป็นอะไรกันแน่ว่าที่เปิดเผยมาเนี่ยมีแค่นี้นะครับผมแต่จริงๆมันจะมีเรื่องอีกมากมายเลยครับเพราะว่ามันมีการแบบบอกใบ้กันมาเยอะมากๆนะครับผมในตัวอย่าง What If อันก่อนๆเนี่ยนะครับที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ Marvel อันใหญ่ๆและในสัญลักษณ์นั้นก็จะมี Situation What If ต่างๆ มามากมายเลยครับแบบในนั้นนะครับผมที่เป็นแบบภาพโผล่มาในโลโก้ Marvel เนี่ยก็มีแบบฮอกอายมีโรนินนะครับผมแล้วจากนั้นนะครับผมก็จะได้เห็นเรื่องของตอนที่น่าจะมีมากกว่านี้หรือเปล่านะครับก็น่าจะมีเยอะกว่านี้แหละครับแล้วก็จะมีแบบเหมือนเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยซ่อนมาอีกเต็มไปหมดเลยนะครับผมแต่หลักๆเนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้เลยครับยังไงก็หมดเวลาลงแล้วนะครับกับการเจาะเนื้อเรื่องเจาะตัวอย่างเรียบเรียงไทม์ไลน์ต่างๆนะครับผมของซีรีส์ What If ที่จะมาในอนาคตของ Marvel นะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยในวันนี้ลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ